กลับมาชมกันต่อครับกับเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับอีก15นาที หาดใหญ่วิทยาลัยนะครับในเสื้อสีแดงครับครึ่งหลังพวกเขาบุกจากขวาไปซ้ายครับ ส่วนทางฝั่งหาดใหญ่วิทยาลัย2ครับในเสื้อสีน้ำเงินนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ ครึ่งแรกนี่จบสกอร์1-1แล้วครับ มาชมมาเชียร์ต่อในครึ่งเวลาหลังครับ ญว2กับทางยวนะครับศึกแห่งสายเลือดยวนะครับ นี่คุณเมฆครับยวสู้สู้ นะครับ เชียร์1ได้ถึง2นะครับยวเหมือนกันนะครับ ขออนุญาตแชร์นะคะ แชร์ได้เลยครับคุณเก๋ครับจะแชร์10ไลค์ขอไปครับ จะแชร์10แชร์100แชร์1,000แชร์ ทำได้เลยนะครับชอบด้วยครับอยากให้แชร์เยอะๆนะฮะ แต่ระวังนะครับระวังพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กแกจะโดนแกจะแบนนะครับ เดี๋ยวแกหาว่าเราเป็นบอทถ้าแชร์เยอะนะครับ นะแชร์ได้เลยครับแชร์ได้เลยครับ2แชร์3แชร์แชร์ได้เลยนะฮะ แล้วก็คอมเมนต์กัน ได้นะครับในโพสต์ของเราในไลฟ์สดของเรานะครับ ให้กำลังใจน้องๆนักกีฬานะครับทั้ง12ทีมที่ร่วมแข่งขันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเข้าสู่รอบ8ทีมนะครับมี8ทีมที่ทำการแข่งขันในวันนี้นะครับ คุณอานันต์คุณอานันต์คุณอานัทนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกทีมครับผมขอบคุณครับ FC เบอร์22 ญว2ครับ ครับ ต้องฟอฟันนะ ไหนมาดูซิว่าพลัง แห่งแฟนบอลแฟนฟุตซอลโต๊ะเล็ก ของสงขลานะครับ เอา จังหวะบอลจับบอลลั่นแล้วครับผู้รักษาประตูโอ้โห ผู้เล่นหมายเลข9ครับก็คว้าโอกาสไว้ได้ครับไม่มีพลาด2-1ครับหาดใหญ่วิทยาลัย2ขึ้นนำ เป็นจังหวะที่ผู้รักษาประตูของทางหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับ โอ้น่าเสียดายนะครับในจังหวะโดนยิงจังหวะแรกเนี่ยเซฟได้แล้วนะครับแต่ว่า บอลมันกระเด้งกระดอนแล้วครับ แล้วทำบอลหลุดมือทีนี้ไม่พลาดครับหมายเลข9 tap in จ่อๆหน้าประตูครับขึ้นนำ 2-1 ไปเลยครับ โอ้โห แล้วพวกเขาก็มาได้ประตูตีเสมอนะครับหมายเลข10ของทางญวนะครับ นำได้ไม่ถึง1นาทีแล้วครับ กลับมาเสมอกันอีกแล้วครับโอ้โหคู่นี้บอกเลยว่า อ้ออ้าวไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่ได้มันต้องแวะเล่นซะหน่อยครับ มันต้องแวะเล่นซะหน่อยว่าอ้ออ้อเนี่ย <laughs> บอกเลยว่ามัน แม่มันดูเขาเรียกว่าสูสีนะครับ แม่ก็ต้องฝาก ทุกท่านนะเป็นกำลังใจด้วยนะครับไหนมาดูแฟนคลับของทั้งสองฝั่งหน่อยนะญวครับญวกด1ฮะญวกด1พร้อมหัวใจครับขอรัวๆขอไวๆครับญวกด1พร้อมหัวใจ ญว2อย่าให้น้อยหน้าครับกด2พร้อม กดว้าวญว2กด2และกดว้าวญว2กด2และกดว้าวญว1กด1และกดหัวใจ กดมาไวๆขอแบบควิกๆขอเร็วๆสกอร์ตอนนี้2-2ครับ ถือว่าทันกันนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ในช่วงครึ่งแรกนี่หาดใหญ่วิทยาลัยนะครับเสื้อสีแดงนี่นำก่อนนะครับ แล้วก็ญว2มาตีเสมอในดูจังหวะนี้ก่อนครับของทางหาดใหญ่วิทยาลัยยิงขวาลูกนี้ลองฉลับบอลออกหลังไปเป็นเตะมุม มาแล้วนะครับนี่คุณกฤตชน คุณกิตยศนะครับบอก FC โค้ชแชมป์ตังครับ โค้ชแชมป์โค้ชตังนะครับ นี่มาครับเลข2สู้ๆกันมาโอ้โหเลข2เลข1นะ คุณต่อจุ๋มมาแล้วครับ แล้วดูจังหวะที่โอ้ยฉีดยาลูกนี้แล้วดูจังหวะซ้ำและหน้าประตูจ่อเลยครับโอ้โห ไม่เหลือครับหมายเลข10ครับทำประตูที่2ให้ตัวเองในช่วงครึ่งหลังแล้วครับ นับ3ให้กับหาดใหญ่วิทยาลัย ผัดกันนำผัดกันตามนะครับคู่นี้มาดูกันว่าหาดใหญ่วิทยาลัย2พวกเขาจะตีเสมอได้หรือเปล่านะครับ เป็นจังหวะเตะมุมของทางฝั่งหาดใหญ่วิทยาลัย2ให้บอลมาตรงนี้ก็ บอลช้อนหลังเท้ามากเกินไปครับใต้บอลมากเกินไปบอลโด่งข้ามคานออกไปแล้วดูจังหวะได้สวนขึ้นมาของเท้าฝั่ง เอาแล้วมีเสียงนกหวีดนะครับ แหม เป็นจังหวะ เล่นของทางฝั่ง หาดใหญ่วิทยาลัยแหละครับ แล้ววิ่งเป็นขบวนรถไฟอ้าวลืมบอล โอ้โห ยังไงฮะคอนเทนต์หรือเปล่า เอาคอนเทนต์หรือเปล่า คนแรกวิ่งไปคนสองวิ่งตามคนสามวิ่งตามคนสี่วิ่งหายไปเลยทีนี้ลูกบอลตั้งอยู่กับนิ่ง <laughs> วิ่งหนีบอลกันหมดเลยครับเมื่อกี้แม่คอนเทนต์หรือเปล่าหาดใหญ่วิทยาลัย โอ้ ลืมบอลกันไปหมดครับไม่ได้นัดกันมาครับเมื่อสักครู่นี้ต่างคนต่างไปนะครับ นานๆทีจะมีให้เห็นนะครับ <laughs> ต่อแถวเป็นขบวนรถไฟเลยครับคนที่หนึ่งวิ่งไปคนที่สองวิ่งตาม คนที่สามมาตามนัดคนที่สี่วิ่งไปไหนไม่รู้ครับตัวเองต้องเป็นคนยิงนะครับแต่ว่าวิ่งหายเหมือนกัน <laughs> ตลกดีเหมือนกันครับแหมลูกสูตรที่ไม่ได้นัดนะฮะ ก็ 3-2 นะครับพวกเขานำอยู่นะหาดใหญ่วิทยาลัยในเสื้อสีแดงครับ เหลือเวลาการแข่งขันอีก7 นาทีครับผมโอ้ยังเหลือเวลาเยอะนะครับ7 นาทีเนี่ยฟุตซอลบอกเลยครับ ว่า7 นาทีเนี่ยยิงกัน 3-4 ลูกมีให้เห็นมาแล้วนะครับยรสแข่งไปแล้วครับยรสแข่งไปแล้วนะครับคู่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ชนะเทศบาล1มา 5-0 ครับยรสนี่เข้ารอบ4 ทีมสุดท้ายนะครับจะไปเจอกับทางฝั่งยสแหละครับ เอาแล้วให้บอลไม่ดีครับจังหวะนี้เป็นยว2ดักได้ครับที่ผู้เล่นหมายเลข12ใส่ซ้ายไอ้จังหวะจะเคลียร์ขึ้นหน้าลูกนี้เหมือนบอลจะฉลับแต่ว่ายัง ไม่ปล่อยออกครับเล่นต่อยวลูกนี้ดักบอลกลับมาครับมองขึ้นหน้าให้บอลไปในมุมธงรับลูกนี้ก็บอลออกหลังไปเลยแหละครับ พี่ต่อจุ๋มบอกว่าลุ้นจนลืมหายใจครับพี่ต่อจุ๋มครับปิดไลฟ์สดแล้วก็ไปหายใจก่อนครับโอ้ยผมเป็นห่วงครับไม่ใช่อะไรครับปิดไลฟ์สด ค่อยดูก็ได้ครับแม่ หัวใจจะวายเอานะครับพี่ใจเย็นๆครับพี่ ค่อยๆค่อยๆดูนะฮะ วูซ่าวูซ่า หายใจเข้าก็เฮ้อเธอหายใจออกก็เฮ้อเธอครับโฟมดมาจากไหนเนี่ย ใจเย็นๆนะพี่นะ <laughs> ขอเวลานอกนะครับของทางฝั่งยว2นะครับ ชีวิต ไร้จุดจบเพื่อเธอครับบอกว่าซ้ายดิจิตอลโน38ครับยว2ครับ ต่อท้ายมาด้วยคำว่าไม่ได้ลงครับไม่ได้เล่นด้วยรายการนี้เอ้า ผมก็นึกว่าลงนะ สรุปไม่ได้ลงนะครับ อยากรู้นะครับประวัติความเป็นมาของคำว่าซ้ายดิจิตอลของหมายเลข38นะครับเป็นมายังไงครับพี่ฮะ พี่ช่วยบอกผมหน่อยฮะทำไมถึงได้ฉายาว่าซ้ายดิจิตอล พี่ชีวิตที่ไร้จุดจบเพื่อเธอนะครับรักเธอคนเดียวไม่เหลียวมองใครรักเธอสุดหัวใจเพราะฉันมีแต่เธอ เนี่ย ผมตอบประโยคให้พี่ไปตอบเพิ่มเติมนะ บอกเลยเฟซพี่จะเป็นโอ้โหเศร้า เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวมากนะฮะ ผมขอยืมได้ไหมฮะขอยืมไปเปลี่ยนชื่อเฟซผม <laughs> กลับมาช่วงกันต่อครับกับเกมการแข่งขันในช่วงท้ายแล้วนะครับของครึ่งเวลาหลังครับอีก5นาทีเป็นจังหวะคิกอินเข้ามาครับของทางยว2ครับ อุ้ยแล้วมีจังหวะครับแม่หน้าปากประตูลูกนี้ครับและดูเหมือนว่าจะฉลับด้วยแหละครับ กรรมการให้เป็นจังหวะฉลับและเป็นเตะมุมของยว2ครับ และลูกนี้ครับโอ้โห คนที่ชูมือคือหมายเลข4แล้วครับแล้วโอ้โห พวกเขาตามมาอีกแล้วแหละครับ3-3ครับคู่นี้ครับ สำนักเดียวกันสายเลือดเดียวกันครับยวครับ
ขอโทษให้อภัยมีน้ำใจเป็นนักกีฬา
ทันกันเหลือเกินครับ เองทีฉันทีเองทีฉันทีนะครับนายนำเราตามนายนำเราตามเราตามนายนำโอ้โห
การจัดการแข่งขันในปีนี้นะคะต้องขอขอบคุณเทศบาลนครหาดใหญ่
ดุเดือดครับคู่นี้ไม่รู้เลยครับว่าออกหน้าไหนครับแต่ที่แน่ๆคนภาคน่ารักครับเฮ้ย
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
อย่างวะ
สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดสงขลานะคะและเจ้าภาพร่วมในการจัดการแข่งขันที่ทำให้เกิดพื้นที่ดีๆ
อบจหลังจากคู่นี้ครับผม เหลือเวลาการแข่งขันอีก4 นาทีแล้วครับโอ้โหเหลือเฟือครับ สนามสงขลายังไม่มีการดวลจุดโทษนะครับหรือว่าคู่นี้จะเป็นคู่แรกหรือเปล่านะครับ นะครับใครอยากดูจุดโทษบ้างครับ <laughs> ไม่มีใครอยากดูหรอกครับจุดโทษบอกเลยครับคนที่แข่งนะครับเขาไม่มีใครอยากดูจุดไม่อยากดูจุดโทษหรอกครับ อยากให้จบในเกมมากกว่านะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยความกดดันมันมากนะครับ แต่บางทีมเนี่ยก็เตรียมความพร้อมมาดวลจุดโทษนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ความถนัดนะของแต่ละทีม แต่ดูจังหวะโอ้โหลูกนี้เคลียร์บอลออกมาเป็น ด้านของยว2เลยครับ มองตัวไกลไอบอลข้างหน้าวงสกัดออกมาเป็นคิกอินครับ
ผู้ที่จะแข่งคู่ต่อไปนะคะเตรียมความพร้อมได้เลยนะคะ
คุณต่อจุ๋มนะครับ พิมพ์มาว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางช่วยยว 2 กันเด้อสาธุนะฮะ
แล้วก็รบกวนออกจาก ด้วยนะคะ
เล่นของแล้วนะครับคุณต่อจุ๋มนะฮะเล่นของแล้วนะครับ เอาแล้วเจ้าที่เจ้าทางจะช่วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับตอนนี้น้องๆต้องช่วยตัวเองกันก่อนนะในสนามตอนนี้ฮะ
คู่ต่อไปเป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนอบจ.สงขลาและวออาจังหวัด
พลังบวกจากทางบ้านนะครับคุณต่อจุ๋มนะครับ มาดูจังหวะใส่ทำเกมขึ้นมาลูกนี้ดักได้นะครับยอวพลิกบอลให้ทางขวาทางขวามองครับ ไหลไป ลูกนี้ตบเข้าตรงกลางแม่ยังล้มตัวตะปบไม่ได้ให้บอลเร็วยอว2ลูกนี้แม่แต่ว่าให้บอลย้อนหลังเพื่อนแหละครับ แล้วจังหวะเล่นเร็วเลยครับของทางยอวหาดใหญ่วิทยาลัย ทำชิ่งกันครับเคาะบอลกันใกล้ๆเห็นตัวไกลทางขวามีเพื่อนเข้าตรงกลางลูกนี้พลิกบอลเล่นเองโดนจิ้มออกข้างและเหมือนจะโดนเขาออกเองไปด้วยแหละครับ เป็นคิกอินของยอว2ครับวชแข่งหลังจากคู่นี้นะครับจะเจอกับอบจ.สงขลาครับ โอ้โห นี่ขอเสียงหน่อยนะแม่ยอว หมายเลข7นะครับแวะไปดื่มน้ำแป๊บเดียวครับโอ้โห ขึ้นนำอีกแล้วครับ4-3ครับ
คู่นี้นะครับมันจริงๆ
แวะดื่มน้ำแป๊บเดียวแล้วครับแม่หมายเลข7นะครับดักบอลได้ตรงกลางสนามของทางยอวครับแล้วไต่ริมเส้นทางซ้ายกระชากมาคนเดียวอัดด้วยซ้ายเต็มข้อลอดเต็มแข้งครับโอ้โห
วิทยาลัย2
เล่นเสาสองมุมบนครับผู้รักษาประตูปัดไม่ออกแล้วครับจังหวะนี้ขึ้นนำ4-3เลยเลยครับ เหลือเวลาการแข่งขันโอ้โหแล้วมาได้เวลาในช่วงที่พอเหมาะพอเจาะนะครับผมเหลือประมาณ1 นาทีครึ่งนะครับ แล้วดูจังหวะ จะหาประตูที่5นะครับหาประตูที่5ยังมาไม่ได้นะครับ เป็นคิกอินของญว1นะครับ4-3นะครับ เวลายังเหลืออีกประมาณ1นาทีดูซิว่ายว2จะหาประตูตีเสมอได้หรือเปล่าวิ่งมาแล้วเติมมาทางซ้ายมีตัดเข้าตรงกลางลูกนี้ให้มาที่หมายเลข4หมายเลข4ลองยิงไกลลูกนี้ต้องสกัดในจังหวะเก็บบอลได้ครับกัปตันทีมหมายเลข22ลูกนี้เคลียร์บอลทิ้งขึ้นหน้าไปบอลออกไปแล้วแหละครับ จังหวะที่แล้วครับ โนเจ็ดยอวอเดือดแล้วครับโอ้โหเดือดปุดๆฮะใครต้มมาม่าครับ ใครต้มมาม่าฮะ คุณลักกี้บอกว่าเดือดแล้วครับใครต้มมาม่าฮะ แหมคนละเดือดคนละเดือดนะคนละมาผ้าคนละเดือดครับ เล่นไปเรื่อยครับมุกเรื่อยเปื่อยกันเล่นไปเรื่อย5 บาท 10 บาทก็เล่นครับ เหลือเวลาอีก50 วินาทีสุดท้ายครับ บอลออกครับลูกนี้เป็นคิกอินของยอวอ บอลขึ้นได้ครับเอาดักบอลได้ตรงกลางครับยอบอลูกนี้แม่จิ้มบอลให้เพื่อนทางขวาไม่ดีนะครับบอลออกข้างไปครับ ครับผมหิวครับ หิวมากๆเลยครับตอนนี้ แต่ว่าก็กินอะไรไม่ลงนะฮะเพราะว่าน้ำตอนนี้เนี่ยผมตั้งแต่เช้าเนี่ยผมนั่งกินน้ำไป3 ขวดแล้วครับ ชาเย็นอีก1โกโก้อีก1นะครับ หิวข้าวครับแต่ว่าอิ่มน้ำเหลือเกินนะฮะ <laughs> เอาแล้วแม่ดักได้ลูกนี้ต้องเคลียร์บอลขึ้นหน้ามาเหลืออีก22 วิดูซิว่าจะทันหรือเปล่ายว2เล่นบอลเร็วขึ้นหน้ามาลูกนี้ดักได้ครับยว1ปล่อยบอลถึงผู้รักษาประตู แล้ว ให้บอลมาที่หมายเลข22มองตัวไกล แล้ว ให้บอลลูกนี้บอลหลุดออกหลังไปแล้วครับ โอ้โหยังขอเวลานอกอีกนะครับของทางหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับ ยังอุตส่าห์ขอเวลานอกนะครับเหลือประมาณ5 วินะครับ4 วิสุดท้ายนะครับยังขอเวลานอกนะครับ โหดเหี้ยมเหลือเกินนะฮะ แกจะแก้เกมอะไรครับอยากรู้ฮะ4 วินี่แกจะเอา5 ลูกเลยหรือไงฮะแม่คุณต่อจมบอกว่าลูกเดียว500จัดเลยลูกเอาละดูซิว่าพลังแห่งอัดฉีดนะฮะจะสามารถให้ยบเนี่ยตีเสมอได้หรือเปล่านะครับ เหลือ4 วิสุดท้ายนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงครับจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าจะดราม่าไหม ปึ๊บรับบอลได้แล้วส่งบอลลูกนี้ก็โอ้โห
หมดเวลาการแข่งขันนะคะต้อง
ไม่ทันแล้วครับ
ยินดีกับโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนะคะที่ได้ไปต่อในรอบรองนะคะส่วนโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย 2นะคะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวปีหน้า
หมดเวลาการแข่งขัน คู่นี้นะครับ รอบ